สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปหาเสาสัญญาณนะครับ เป็นแอปหาเสาสัญญาณ เครือข่ายมือถือที่ใช้อยู่ปัจจุบันครับ สำหรับใครที่ต้องการทราบว่าเสาอยู่ใกล้เราขนาดไหนนะครับ ให้มาดูที่แอปนี้ได้นะ นี่ครับ เป็นแอป Opensignal นะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดเน็ตก่อนนะครับ เน็ตผมจะเป็น tot Mobile ครับ เสร็จแล้วให้เปิด GPS ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าแอปตัวนี้ครับ Opensignal แล้วก็มาที่ตัวนี้ ลูกศรตัวนี้ครับ นี่ครับ มันจะแสดงสถานะสัญญาณของ โทรศัพท์ของเราอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ เนี่ยส่วนตัวที่หาเสาสัญญาณจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น หาเสาสัญญาณ ให้คลิกเข้ามาครับ ลองใหม่ครับ นี่นะครับ ตรงที่เป็นจุดๆนี่คือเป็นเสาสัญญาณที่ ให้สัญญาณโทรศัพท์เราแล้วเราสามารถดูได้ครับว่าตอนนี้ มือถือเรากำลังจับ คลื่นสัญญาณของเสาไหนครับ นี่ครับ ของผมจับคลื่นตัวนี้ จะเป็น tot Mobile Cell Tower อะไรเนี่ยครับ เราสามารถดูได้ครับว่า มันอยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหน ขยายดูพื้นที่ที่เราอยู่ได้ครับ ก็จะเปลี่ยนจับไปจับมาเรื่อยๆนะ หันทิศโทรศัพท์เราไปดูครับ นี่นะครับก็สามารถเช็คดูได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปโหลด มาใช้ดูนะครับ อีกอันนึงก็คือตัวนี้นะครับ จะบอกว่า พื้นที่ที่เราอยู่นี่ครอบคลุมสัญญาณ 4G มากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ครับพื้นที่ เขียวๆนี่คือสัญญาณดีครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็สามารถ test speed จากแอปตัวนี้ได้ครับ กดตรงนี้นะครับ ก็ถ้าสงสัยตรงไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ครับ อันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะมาตอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มี คลิปมานำเสนอเพียงแค่นี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ